ธรรมสวัสดีไปยังท่านผู้ชม ที่กำลังชมสื่อธรรมะอิสระ ก็ วันนี้ก็อยากจะมาพูดไม่มีใครถามหรอกแต่ก็อยากจะบอก ถามว่าที่ทำสันโตสนี่จุดประสงค์อะไร ทำสันโตสนี่จุดประสงค์ก็คือสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชม แล้วก็เรา คือพยายามให้คนที่ดูในไม่ซีเรียสพยายามไม่ซีเรียสคือทำยังไงก็ได้ให้เขา ฟังแล้วรู้สึกว่า เขาอินไปกับตัวละครของสันโตสสันโตสนี่ตั้งเองตั้งขึ้นเองที่ชอบสันโตสเพราะว่าหนึ่ง เคยดูลิเกคณะสอสันโตสเนี่ยเขาเป็นตัวตลก เราก็ชอบ ครับ ก็เลยชอบชื่อนี้มาตั้งแต่เด็ก ก็เลยมาตั้งเป็น character character ตัวละครตัวนี้ก็คือ เขาจะต้องพูดไทยไม่ค่อยชัดประมาณว่าพูดออกเนอออกเหมือนคนเขมรพูดไทยที่ออก รอเรือชัดเจนออกสำเนียงแบบ แบบฮาฮานิดนึงคือไม่ฮาหรอกฟังแล้วก็เหมือนคนเขมรพูดไทยในสมัยก่อนที่อาจจะไม่ชัด ก็เลย สร้างตัวละครขึ้นมาว่าเขาเป็นแมว ที่รับใช้อาตมาภาพ หลายคนถามว่าใครเป็นคนทำ อาตมาเนี่ยเป็นคนทำทำมาจาก แอปของ iPhone ซึ่ง iPhone รุ่นนี้แป๊วแวว เราจะกดเปิดก่อนรุ่นนี้รุ่นฮัทคือยางมันฮัดไว้นะแม่ รัดไว้ เราก็กดเปิดก่อนปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ คลิกไปตรง โปรแกรมแอปของ iPhone กดปุ๊บ เสร็จแล้วเรากดอัดอัดเสียง สวัสดีครับสันโตสมาแล้วนะครับวันนี้สันโตสมีอะไรจะมาบอกอะไรเงี้ยปุ๊บเสร็จแล้วเรากดเล่นดูปุ๊บ ลองดูว่ามันเล่นไงสวัสดีครับสันโตสมาแล้วนะครับวันนี้โต๊ดมีอะไรจะบอกเห็นไหมมันเล่นให้ดู <laughs> ว่ากันไปเนาะไม่ใช่จริงๆทำจาก iPhone ตัวนี้ ตัวนี้แป๊วไม่ใช่อีก นะครับ iPhone ตัวนี้ แป๊วโอ้ไม่ใช่อีก iPhone ตัวนี้ เนี่ย ซึ่งเรากดเปิดก่อนแป๊บ อ่า คลิกมาแล้วก็เลื่อนไปตรงที่ รูปแมว ซึ่งรูปแมว รูปแมวตัวนี้เนี่ยเลื่อนปึ๊บปึ๊บเนี่ย คืออาตมาใช้ยังไม่เป็นหรอกคือให้เนนสอนจริงๆไม่รู้กดมั่ว อาศัยว่ามั่วเอา เนี่ย กดตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ่าดูดูดีๆท่านผู้ชมเราเลื่อนรูปแมวก็ได้กดไปที่รูปแมวปุ๊บ เสร็จแล้ว เราก็ อยากจะถ่ายรูปสมมติว่า background เนี่ยเราต้องการที่จะไม่เอาตรงนี้แล้วเรากดตรงกล้องถ่ายรูป แล้วเราเอา background อย่างเงี้ย เรากด กดไปปุ๊บ มันจะเปลี่ยน background ทันทีแมวจะ back ข้างหลัง background แมวจะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเรากดอัด อัดเสียงตรงปุ่มสีแดงตรงนี้เราก็กด สวัสดีครับสันโต๊ดมาแล้วนะครับวันนี้สันโต๊ดมาแล้วเนอะ นะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเนอะสันโต๊ดมาวันนี้นะก็ จะมา อ่าเขาเรียกว่ามาเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษนะมา title เอ้ยไม่ใช่มา อ่าอ่าอะไรนะ sample นะมามาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเป็นยังไงมีอะไรดอกแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม ลักษณะพอพูดเสร็จปุ๊บเรากดฟังดูว่าเสียงมันออกมายังไงลองฟังดู
สวัสดีครับสันโต๊ดมาแล้วนะครับวันนี้สันโต๊ดมาแล้วเนอะ นะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเนอะสันโต๊ดมาวันนี้นะก็ จะมา อ่าเขาเรียกว่ามาเขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษนะมา title เอ้ยไม่ใช่มา อ่าอ่าอะไรนะ sample นะมามาทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเป็นยังไงมีอะไรดอกแค่นี้แหละครับสวัสดีครับผม
อ่าเสร็จแล้วสมมุตินะเราเอาเราก็กดไปที่ตัวนี้ กดไปที่แชร์ในใน Facebook กดตัวนี้ wall post เนี่ยปุ๊บแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนลบตัวนี้ออกปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย ตั้งชื่อตั้งชื่อแล้วเราก็กด นะอัปโหลดเลยปุ๊บมันก็จะวิ่งไปใน Facebook เราทันที นี่ก็ วิธีการทำง่ายๆนะเพื่อให้ท่านผู้ชมลอง ไปไปทำเล่นแต่ว่าต้องสร้าง character ที่ตมาเนี่ยสร้าง character คือลักษณะของแมวรับใช้ของพระ ทำเป็นเหมือนมีตัวตนที่เขาคอยดูแลพระอาจารย์อะไรลักษณะนี้มีอะไรก็จะมาแจ้งข่าวสารอะไรเงี้ย ก็ เป็นสร้างความบันเทิงไม่ไปรบกวนใครแล้วก็ตั้งใจให้คนได้ ได้ดูได้ชม นะเพื่อบางทีก็มีเนื้อหาสาระที่เข้ามาปะปนบ้างไม่มีอะไรแค่นี้แหละธรรมะสวัสดี